สรุปดวงชะตาครบ สิบสอง ราศีในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ ดวงของคุณจะดีในเรื่องอะไร หมอไก่สรุปมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเช็คดวงกันนะคะ หมอไก่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งคอมเมนต์สำหรับคลิปนี้เพื่อเป็นค่าครูด้วยนะคะ ดวงชะตาชาวราศีเมษค่ะ ชาวราศีเมษในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ถือว่าเป็นราศีที่ดวงปังอย่างมากในเรื่องของการงานนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานไหนอยู่ค่ะ งานนั้นจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมใจปรารถนานะคะ แต่ในเรื่องของการเงินหมอไก่ขอแนะนำให้คุณสำรองเงินเอาไว้สักส่วนหนึ่งค่ะ เพราะว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะมีเรื่องให้คุณต้องใช้จ่ายค่อนข้างมากนะคะ รวมไปถึงในเรื่องของสุขภาพร่างกายค่ะ ยังไงต้องหันมาดูแลสุขภาพให้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ค่ะ ถือว่าเป็นเดือนที่มีความสุ่มเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพค่อนข้างมากนะคะดวงชะตาชาวราศีพฤษภค่ะ ในช่วงเดือนนี้ดวงการงานของคุณถือว่าดีมากพอสมควรเลยนะคะ ถึงแม้ว่างานของคุณจะหนัก งานจะหน่วง ภาระงานเต็มโต๊ะเลยนะคะ แต่งานของคุณจะสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ บอกเลยค่ะว่าดวงมีเกณฑ์ต้องควักกระเป๋าจ่ายเกี่ยวกับเรื่องของบ้าน ครอบครัว หรือว่ายานพาหนะนะคะ แต่ไม่ใช่เรื่องค่าใช้จ่ายที่หนักๆค่ะ เป็นเรื่องค่าใช้จ่ายที่คุณต้องจ่ายออกไปอยู่แล้วนะคะ ดวงชะตาชาวราศีเมถุนค่ะ ในเรื่องของการงานบอกเลยนะคะว่าในช่วงเดือนนี้จะค่อนข้างเหนื่อยค่ะ เพราะว่าผู้ใหญ่เขาจะโยนงานเข้ามาให้คุณทำหรือว่าโยนโจทย์ยากเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ เรียกว่ามีเงินเข้ามาเรื่อยๆนะคะ วาสนาในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะคงที่ปานกลางค่ะ คือยังไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรที่มันหนักๆเข้ามา หรือว่ายังไม่มีในเรื่องของโชคลาภก้อนใหญ่เข้ามานะคะ แต่ชาวราศีเมถุนไม่ต้องน้อยใจไปค่ะ เพราะว่าวันข้างหน้าคุณมีโอกาสที่จะได้โชคลาภก้อนใหญ่นะคะ ยังไงวันนี้ก็หมั่นทำบุญสะสมแต้มบุญไปก่อนนะคะ ดวงชะตาชาวราศีกรกฎในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ถือว่าดวงดีมากเลยนะคะ ดวงของคุณดีสองเรื่องเลยค่ะ ทั้งในเรื่องของการงานและการเงินเรียกว่าจะปังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานไหนอยู่ค่ะ งานนั้นจะให้ผลตอบแทนในรูปแบบของเงินทองอย่างเต็มที่เลยค่ะ ถ้าสมมติว่าชาวราศีกรกฎขยันเต็มที่รับรองว่าคุณมีเงินเหลือมีเงินถุงเงินถังในมืออย่างแน่นอนค่ะ ดวงชะตาชาวราศีสิงห์ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าดวงของคุณจะดีมาก โดยเฉพาะในช่วงครึ่งเดือนแรกค่ะ จะมีโอกาสฟุกๆนะคะ โดยเฉพาะโอกาสทางด้านการเงินเข้ามาในชีวิตค่ะ ส่วนในเรื่องของการงานนะคะ บอกเลยค่ะว่าอาจจะปวดหัวสักนิดนึงนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเจอปัญหาจุกจุกจิกจิกนะคะ ให้คุณต้องมาแก้ไขค่ะ แต่ปัญหาเหล่านั้นนะคะ ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ เพราะฉะนั้นชาวราศีสิงห์สบายใจได้เลยนะคะ ดวงชะตาชาวราศีกันในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เรียกว่าชีวิตของคุณมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ทั้งเรื่องของการงานและการเงินนะคะ ถึงแม้ว่าชีวิตของคุณจะก้าวหน้าแต่ช้าหน่อย แต่ก็จะมีความมั่นคงอย่างมากๆเลยนะคะ แต่เรื่องที่จะต้องกาดอกจันเอาไว้นิดนึงค่ะ นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพร่างกายนะคะ จะต้องระวังนิดนึงค่ะ ทั้งสุขภาพร่างกายของตัวคุณเอง และสุขภาพร่างกายของคนในบ้านนะคะ ถ้ามีโอกาสค่ะหมอไก่ขอแนะนำให้คุณไปตรวจสุขภาพร่างกายนิดนึง หรือว่าอาจจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกิน ต้องออกกำลังกายให้มากขึ้นนะคะ ดวงชะตาชาวราศีตุลในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ บอกเลยนะคะว่าดวงของคุณค่ะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมหวังในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ แต่จะไปสมหวังในช่วงครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนี้นะคะ ในช่วงครึ่งแรกค่ะ คุณจะยังต้องเหนื่อย เพราะว่างานจะยังหนักอยู่นะคะ แล้วก็อาจจะมีปัญหาจุกจิกเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ บอกเลยค่ะว่าคุณจะหาเงินได้มาก แต่ภาระค่าใช้จ่ายของคุณก็ไม่น้อยเลยนะคะ แต่ถ้าคุณค่ะบริหารจัดการการเงินให้ดี รับรองว่าไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเงินช็อตแน่นอนค่ะ ดวงชะตาชาวราศีพิจิกในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ชาวราศีพิจิกดวงมีเกณฑ์หมดเคราะห์หมดโศกแล้วค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้พบกับความสุขความสมหวังที่คุณรอมานานนะคะ อย่างในเรื่องของการงานค่ะ บอกเลยนะคะว่ามีแนวโน้มว่าจะเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ถึงแม้ว่าคุณจะต้องปวดหัวกับเรื่องของลูกน้องหรือว่าบริวารบ้าง แต่ยังไงก็ไปรอดแน่นอนค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงิน ดวงมีเกณฑ์กระเป๋าเงินรั่วนิดๆนะคะ คือมีเรื่องต้องใช้จ่ายจุกจิกยิบย่อยพอสมควรค่ะ แต่ไม่ถึงขั้นเป็นปัญหาอย่างแน่นอนค่ะ ดวงชะตาชาวราศีธนูในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ เรียกว่าดำเนินไปอย่างปกติสุขค่ะ ถ้าคุณนะคะคิดหวังเกี่ยวกับเรื่องของงานเล็กๆ โปรเจกต์เล็กๆ คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในช่วงเดือนนี้เลยนะคะ แต่ถ้าคุณหวังในเรื่องของโปรเจกต์ใหญ่หรือว่างานใหญ่ค่ะ อันนี้อาจจะต้องใช้เวลาต้องรอกันสักนิดนึงนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน หมอไก่ขอแนะนำให้คุณกอดกระเป๋าสตางค์ของคุณเอาไว้ให้แน่นๆเลยนะคะ เพราะว่าดวงมีเกณฑ์ใช้จ่ายค่อนข้างมากในช่วงเดือนนี้ค่ะ รวมไปถึงในเรื่องของสุขภาพร่างกาย หรือว่าความเจ็บป่วยไม่สบายและอุบัติเหตุด้วยนะคะ อันนี้ต้องกาดอกจันเอาไว้เลยค่ะว่าต้องระวังนิดนึงค่ะ หมอไก่ขอแนะนำให้ชาวราศีธนูนะคะ หาโอกาสในการไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของการไถ่ชีวิตสัตว์ หรือถ้าไม่สะดวกนะคะ เป็นการงดทานเนื้อสัตว์ในบางมื้อเพื่อเป็นการเสริมดวงก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ดวงชะตาชาวราศีมังกรในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ดวงของคุณค่ะมีโอกาสได้เจอการเปลี่ยนแปลงทางด้านการงานค่ะ คุณมีโอกาสที่จะได้รับผิดชอบงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะยังต้องเหนื่อยในช่วงแรกๆค่ะ เพราะว่าจะต้องปรับตัวเข้ากับสิ่งใหม่ๆนะคะ แต่สักพักหนึ่งจะลงตัวและงานของคุณจะสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ในช่วงเดือนนี้หมอไก่ขอแนะนำให้คุณเน้นในเรื่องของการออมเงินเป็นหลักค่ะ ถ้าคุณคิดว่าจะไปลงทุนนะคะ หรือว่าจะใช้จ่ายอะไรด้วยเงินก้อนใหญ่อันเนี้ยควรจะชะลอไปก่อนนะคะ ดวงชะตาชาวราศีกุมในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ เรียกว่าดวงดีกว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของหน้าที่การงานค่ะ ถ้าคุณทำงานไหนรับผิดชอบงานไหนอยู่ จะมีโอกาสที่งานนั้นจะประสบความสำเร็จสมใจปรารถนาค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินเรียกได้ว่าดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่านอกจากคุณจะได้เงินจากงานหลักแล้ว คุณยังมีโอกาสที่จะได้โชคได้ลาภในช่วงเดือนสิงหาคมนี้อีกด้วยนะคะ ดวงชะตาชาวราศีมีนในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ ดวงการงานของคุณค่ะ มีแนวโน้มว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของวิธีการทำงาน หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับเรื่องของคนภายในองค์กรค่ะ ซึ่งงานของคุณอาจจะมีความล่าช้ามากกว่าปกตินะคะ แต่ยังไงงานของคุณจะมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนในเรื่องของการดีลงานไม่ว่าจะเป็นการดีลกับผู้ใหญ่ หรือว่าการดีลกับลูกค้า อาจจะต้องติดต่อมากกว่าหนึ่งครั้งนะคะ แต่ถ้าคุณไม่ย่อท้อ คุณจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงิน ยิ้มได้เลยค่ะ เพราะว่าดวงของคุณมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์อย่างเต็มที่ มีโอกาสที่จะได้ลาภฟุกๆเข้ามาในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นะคะ หมอไก่ทำการสรุปดวงชะตาของคนทั้ง สิบสอง ราศีครบถ้วนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วคุณล่ะคะเป็นคนราศีอะไร พิมพ์คอมเมนต์บอกหมอไก่หน่อยนะคะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ค่ะ หมอไก่ฝากกดไลค์และกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ